อ๋อสวัสดีครับพี่น้องครับ
บ๊ายบาย
เอาเบิ่งภาพบรรยากาศ อันนี้ทีมงานชัยภูมิครับคุณแม่ครับไป อันนี้ซอบีครับผมนี่สวัสดีครับผม
ปลอดภัยนะคะอายเดินทางปลอดภัยนะคะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบายอายสู้
เอิ่ม เมื่อยนำน้อง
ติดตามเต้น
ขอบคุณพี่เอมากๆนะครับ อำนวยความสะดวก
จ้า เดี๋ยวก็จะตามไปข้างในเหมือนกัน เกียรติ อี แปดเดินไกลนะ เชิญครับ
อันนี้คือแบ่งเทืองอีกบ่เนี่ย
เราจะเข้าห้องตมข้างใน
ที่เขาละกันบ่มีบ่เนี่ย
บอเดี๋ยวสิเขากับตาเขาไปขายข้างในเอามานี่เลย
อืม
เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูป
ข้างในถ่ายไม่ได้แล้วนะครับ ครับผม เข้ามาแล้วครับพี่น้องนะครับ เข้ามาเกตเวย์แล้วครับผม
สายการบิน
เกตเวย์ฉะเชิงเทรานะครับ เออนะถอยกลับไปถอยกลับไปได้อ้ายไทยขึ้นบันไดไปไหม
ป๊า
ครับ
ขอบคุณทุกคนนะที่จะมางานแต่งเรากับพี่วรชัยว่าเราเราจะไปฮันนีมูนกันที่ฮ่องกงนะครับ
จ้า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆแล้ว
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ครับผม
ก่อนจะพูดอะไรถามเขาก่อนว่าเขาจะเอาเราไหม
ป๊าป๊าเอาไหม
ปกติ
อ้าว
เอา
ปกติ
ปกติก็ก็เรามา
ขึ้นบันไดเลื่อนครับ
แล้วถามว่าป๊าป๊าจะเอาไหม
โอ้
พี่เก๋
ไม่ครับ
ปกติป๊าป๊าจะเอาหนูไหม
เอาไหม
เอาไหม เอาในที่นี้มันคือรักกันไม่ใช่แบบว่าเอาแบบ สิบแปดบวกไม่ได้เดี๋ยวการ์ดเหลืองนะคะ นี่เครื่องบินมาแล้วสองชั้นนะครับเป็น Emirates Airbus สามแปดศูนย์
เราอยู่ชั้นล่างหรือชั้นบน
อ่าพวกคุณอยู่ ชั้นล่าง ครับ
อ้าว ผมคนชั้นสูงนะครับผมไปอยู่ชั้นล่างได้ไงอะ
แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งสิทธิพิเศษคือหลังคา
เทวดา
อันนี้นางเอกและสิทธิพิเศษนะคะ
อยู่ปีกบ่
ตรงไหนคะ
ปีกเครื่องบินด้านซ้ายค่ะ
โอ้ my god เป็นเกียรติอย่างยิ่งเพคะ ว่าแต่
แล้วก็ปีกเครื่องบินด้านขวาจะเป็นคุณวรชัยนะคะ
ไม่หนูจะให้พี่ไปนั่งกับหนู
คุณนั่น เออขอให้นั่งได้ ขอให้นั่งได้คนเดียวครับ
แต่ก็
ป๊าป๊าเป็นไรอ่ะ ป๊าป๊าเป็นไรครับเมื่อกี้
ไม่บอกว่ามันถึง
เสียงก็ขาเข้าไปหนีบอยู่เองเหมือน ไอ้เนี่ย
เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม นางฟ้า เดี๋ยวรอ
ขอโทษครับหนูบอกไม่ทัน นางสากเลยปะ
อยู่ที่ถ่ายคลิป
เนี่ยได้ละลา ตา
อู้ พู้นน่ะ ม้านิลมังกร
โอ้ย
ปีนี้ล่ะเราสิได้รำเรื่องนี้ ลำเพลินสองน่ะ
อีพ่อเป็นสันซี่เปื่อย
บ่แม่น เป็นฤาษี
กาลครั้งหนึ่ง
ครับพี่น้องครับผมนะครับ
อีพ่อฮู้บ่ล่ะล่ะนอนโรงแรมมื้อมามื้อก่อนเขาเจ้าเปิดเพลงหยังเขาเจ้าเปิดเพลงเอ
บรรยากาศ เอ๊ะ
มักบ่าวบออีสานใต้มีแต่ฝรั่ง
อยู่ไสเขาได้ยินเพิ่นเพิ่นรู้เรื่องอยู่นั่น เพิ่นยังว่าคะต๊ายตายคะต๊ายตายอยู่ อือ
มักบ่าวบออีสานใต้
โอ้ เมื่อยเดะ สิมาสวีตกันหยังอยู่นี่
จ้า
สนใจสนใจลูกทัวร์หน่อยค่ะ
เอาเหรอโอ้ยลืมขอโทษ
สนใจลูกทัวร์หน่อยค่ะ
เออสนใจลูกทัวร์หน่อยเพิ่นว่า
โอ๊ย โอ๊ยเมื่อกี้เราโดนสะกดจิตค่ะ
สนใจลูกทัวร์หน่อยค่ะ
นายหลาย
โอ้ยเกินเวลา โอ้ ตาอวบไล่ไปกระดาษ
ศาลาไทยครับพี่น้อง งามแรง ข้อยบ่เคยมาเดะนี่ แต่ว่าข้อยรู้ว่าเป็นศาลาไทยครับ ขึ้น ขึ้นอีกบ่ ขี่ขี่ขี่ขี้คร้านย่าง คร้านย่าง เออ เหาะไปลูก เออ นั่น เออ อืม
ซุปเปอร์แมน ไม่อยากไปไหมไม่อยากไปไหม
<laughs> มันบ่มีหม้องนั่งตั่วหั้น เฉพาะการชัยว่าอย่า ไอ้ โอ๊ย เฉพาะว่าอย่าฟ้าวมาบ่มีหม้องนั่งร้อนพร้อมว่าซั้น บ่มีหม้องนั่งอีหลีพี่น้อง
ทีนี้เราเข้ามาที่เขตแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะ เข้าประเทศกันแล้ว
เออ เข้ามาในเกตแล้ว
รู้นะคะคู่รักเขาสวีทกันค่ะ สนใจลูก
ครับพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ เออ
อันนี้สาวพรหมจันทร์นะคะโอ้ยทำไมเรานัด
ครับผม
นี่ก็สีขาวเออ
ขาวไหมล่ะ
โอ้ ตกใจ
ฉันนึกว่าขาว
เธอจะเอาป๊าป๊า
อะไรอะ
หนึ่งร้อยใครไม่มี
จักบาท นี่กี่บาท
ร้อยสี่สิบเก้าบาทเอาไปยัง
ร้อยสี่สิบเก้ายังไม่จ่าย
คืออะไร
เบิ่งนางเอก
เอาไปยังอ่ะหนูเอาไปยัง
ไปแล้วครับ
เบิ่งนางเอกพี่น้อง
ไอ้ที่ชาร์จแบต อ๋อปลั๊กนะ ใช่ นี่นะ
นั่งรอ
แม่ แม่เอาปลั๊กป่ะนะมีปลั๊กชาร์จแบตหรือยัง
ใหม่นะครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
นั่งรอขึ้นเครื่องครับผม โอ้ยนายผู้ภาพมาทั่วเนี่ยเหรอ
อุ้ย no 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 ยิ้มละเอาไหมร้อยสี่สิบเก้าบาท
เอา
เนี่ย
ถ้านี่ไม่มีผัวนะ
ปึกมาก
ส่วน ส่วนทางด้านนี้ครับพี่น้อง มา
พี่เขมแบบปึกมาก
สวัสดีครับ สวัสดีช่องพี่กานต์ชัยครับผม
สวัสดีช่องพี่เขมครับ
จักเลาไปอยู่ไสมาพี่น้องว่าหั้นนี่
ขอยไปนั่งชาร์จแบต
ให้ได้ปะ ได้ประกาศนำหาเอาให้
ขอยไปชาร์จแบตสิมานำหาข่อยหยังนำหาเจ้าของนั่น
อั่น อ๋อ
น้ำหาเจ้าของหนึ่งมาน้ำหาเอา
หัวอาจจะแตกบ่
อีหลีแต่บ่ ถ้าข่อยเบิ่งคลิปเจ้าขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
เดี๋ยว ปีหน้าไปยุโรปน้ำกันนี้
บ่ไปหัวมันแต่ส่ำนี้ก็เมื่อยพอแรง
ปีหน้าเจอกันเลยยุโรป
อ่า
ไปยุโรป
ใช่ครับ
ไปนอร์เวย์ นอร์เวย์
ไปกินปลาแซลมอนเหรอพ่อ
ปลาแซลมอนที่อยู่นอร์เวย์หยังปลาแซลมอนอยู่ประเทศจีน
เอา
เขาขึ้นแล้วเหรอนี่เขาขึ้นเครื่องแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะเรียกเราไม่ต้องให้เขา
ให้เขาเรียกชื่อก่อนนะ ถือว่าไม่ให้เกียรติใช่ไหม
คนคือหลาย
หกร้อยกว่าคน
เดี๋ยว
ไอ้ก็เบิ่งไอ้ก็เบิ่งเครื่องบินในลำใหญ่นั่นแม่น่ะ
สั่ง สั่งซิมปะน่ะ
ฮะ
ไม่เคยเห็นอ่ะ
สั่งสิ
มันใหญ่มากเลยนะน่ะ
สองชั้นใช่ไหม กับ
ขึ้นใหญ่
เอ้าพี่แล้วกระเป๋าพี่ล่ะ
บินลำใหญ่มาก
กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าลากพี่น่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
พี่พีท
เอ้า
พี่พีท
จ่ายตังค์เขาหรือยัง
จ่ายตังค์ใคร
ซิมอ่ะ สั่งทาง
บอบอ
ยังยังไม่ได้จ่าย สั่งอยู่แต่ยังเขายังไม่ให้
ได้ยัง ได้ยัง นี่
ซิมหนูจ่ายตังค์แล้ว
จ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้วพร้อมกัน
พี่สั่งแต่พี่ยังไม่จ่าย
งั้นเก็บไว้ก่อนจ่ายตังค์ยังเนี่ย
ยังสั่งว่าเอาแต่ยังไม่ได้จ่าย
อ่า
โอ้ยงงกับคนนี้มากเดี๋ยวฉัน
ก็ยังไม่ได้เอาตังค์ให้
อ๋อโอเคครับ
กี่บาทนี่
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้แปดจิกอยู่ได้เจ็ดวัน
ของหนูเอาด้วยหน่อย
ไม่
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
กี่วันนะ
ของหนูเอาด้วย
เท่าไหร่
เปิดมาแล้ว
รวมยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันพอเปล่า
เจ้าบาท
เพราะอันนี้มันต้องคนที่สั่ง
สี่ร้อยเลยนี่
สามร้อยเก้าสิบเก้าไม่ใช่สี่ร้อย
ฮะ
แต่ว่าถ้ามีไวไฟก็คือเล่นได้อยู่
ใช่
ก็ขอก็ขอเล่นเอาก็ได้
ไม่ Wi-Fi มีแต่ที่โรงแรม
จกเงินจ่ายเพิ่นก่อนพี่น้อง
เราใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
เหลือให้หนูหน่อยนะ
ได้ได้ได้
จะใส่ไปเลยใช่ไหม
ครับพี่น้องนะครับ เจ้าก็ทยอยขึ้นเครื่องกันแล้วฮะ
ไปขอแบ่งซ้อนหนึ่งเพราะซ้อสั่งมาตั้งหกพันเดี๋ยวไปคุยวันเดี๋ยวซ้อหมด บอกซ้อหนูขอแบ่งคุณอันนึงนะคะ
ก็พื้นซอแล้วพี่น้องล่าสุด
ไม่บอกไปขอซ้อ
ขออะไร
ซ้อไปสั่งมาคือไม่ ไม่เหลืออยู่แล้วเพราะมันซื้อมาพอดีเฉพาะคนที่สั่ง
เอาไม่ได้สั่งไหมเหรอ
ไม่หนูไม่รู้เลยไม่ไม่ไม่ได้ดูในกลุ่มด้วย
คือตอนเนี้ยเธอรีบไปเขาใจดีเธอเชื่อฉัน
เอาลงไปแล้วเหรอ
พี่เปายังไม่ไปไม่รู้อยู่ไหน
พูดพูดพูด
ยังไงพี่พี่เอเออยู่นู่น
ไปไปไป
ไปปอแปมออมออมแอม
เตรียมตัวเตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัวเตรียมตัวครับ อันนี้พี่แมนมาแล้วครับผลนะมาแล้วพี่แมนมาแล้ว
ได้ชิมแล้วโอ้ตายแล้วหนูปวดขามากเลย
โอ้ตายแล้ว
มันเริ่มออกอาการแล้วอะค่ะ ปั๊บหนูลุกไม่ได้เดี๋ยว
ไปเอาซิมไปเอาซิมเบื้องคุณนะว่างไว้คือจังบ่มีประโยชน์ เอา เอาเอา
อ้าว
เดี๋ยวจะคลิปแล้วก็ว่ามื้อนี้นะ
โอ้ของไทยเหรียญไทยหัวไป
จะไปเปลี่ยนเครื่องของเธอใจยัง
เครื่องใหญ่ เจ้า
บืบบืบบ่
มีจะดมไป
โบ
มีจะดมไป
บ่ข้อยอยู่ข้างเจ้าดอกข้อยก็สิดึงแขนเจ้าไว้เอาดอก
ลำแพนอ่ะลำแพนลำแพนลำแพนอ่ะลำแพน ลำแพนถือเอาอันนี้กับพี่พึ่ง
พ่อนอนไม่ดี
ไปแล้วครับ กลุ่มนี้มาแล้ว กลุ่มสาวหน่อยของเฮาครับพี่น้องครับ
เกิดเครื่องเขาบอกให้ทายด้วยเปล่าทายแจ้งที่
ถ่ายตัด <laughs> ขยันขยอนเทิงถ่ายเทิงหยุด
หยุดให้หน่อย
หยุดจับนั่นจับนี่
ทำไมพูดไม่เพราะเลย
โอ้คุณแปด ตอนนี้เขาอยู่เกตคุณแปด
อืม
กันว่า อี แปดนะครับ บ่มวนมาทันเพิ่นมา
เดี๋ยว มื้อนี้อัน เจแล้วมื้อนี้เจแล้วบ่แจกทิปติมื้อนี้ ฮะ
มีใครยังไม่ได้
เจเจแล้วมาแจกทิปแมันบ่มื้อนี้
พ่อพ่อได้ซิมแล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
ครับ พ่อได้ยังครับได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เอาลุง
แต่พ่อจ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้ว
นี่พ่อ นับแต่แบงค์ยี่สิบหรือว่าจะไปเล่น
เฮ้ยนะฝากลุงไว้ก่อน
แล้วบ่จู
ใช่ไหม
ผมยังไม่ได้ซิมคุณเลย
เพิ่นบอกได้สองแถว ไป
เราไปเครื่องบิน
ไปไปไป
เครื่องบินไหมใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเครื่องบิน เครื่องบินใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆ เนาะ กันครับไปครับพี่น้องครับ <coughs> ไปพี่แม่นไป ได้สองแถวอยู่พี่กันใจ เพื่อนบอกว่าได้สองแถว มาแม่
พี่แมนวันนี้ความหล่อต้องยกให้บอสนะนี่วันนี้ เออวันนี้เขาหล่อเป็นพิเศษ
เออมันต้องมีโอกาสรอบ้าง
อืมน่ะ
รอบ้างอะไรบ้างแหละ
วันนี้วันนี้เขามาคนเดียวนะจ๊ะโสดนะจ๊ะ
ใช่ ชายโสดครับวันนี้
นะ
ได้ละไม่ใช่ละ
ไปแล้วไปแล้ว
ย่างลงไปแล้ว
พากันใช้เครื่องบินเขาบริพิษกันออกข้าวอีกบ่นี่ บอสโจเครื่องทำให้เครื่องบินเนี่ย
เออ เครื่องดีเล่อีกบาง อืม
อันนี้วันนี้บอสโจนั่ง business class นะครับ นั่งเขาเขาให้นั่งตรงปีกพอดีนะครับ ที่นั่งพิเศษ
นั่งนั่งบนเครื่องบนปีก
แม่ครับที่นั่งเนี่ย
เพราะว่าจองด่วนๆมันมา
แก้ไขเมื่อกี้พอดีที่นั่งมันเต็มก็เลยตรงปีกว่างอยู่หนึ่ง
ใจตัวพี่น้อง
ไปคอยคนเมียน ไปเฮ็ดอย่างเรานัดกันไว้ว่าจะไป
ว่ายังไงครับ
ซอยจุ
เนาะว่า
เขาถ่ายคลิปกันอยู่ลูก เออหลวงพี่
ที่ประเทศ
ไปเมืองเจ้าแม่กวนอิมอย่าไปกินเนื้อ
บอกโอ้ไปหาเจ้าแม่กวนอิม